ตลาดนัดติดแอร์นะครับ ชั้นแปดห้างพันทิพย์งามวงศ์วานนะครับ เอ่อวันนี้วันอาทิตย์นะครับจริงๆแล้วมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็เอ่อพระเครื่องเจ้าดังๆอ่ะมาอยู่ที่นี่เยอะเลยนะ สำหรับท่านที่อยู่วงการพระเครื่องก็น่าจะจะรู้อยู่แล้วนะครับ โอ้มีผลไม้ขายข้างบนด้วยเว้ย เนี่ยตรงนี้รู้สึกจะวางเป็นกับพื้นอ่ะ ก็จะมีโซนที่เขาวางกับพื้นแบบนี้ นี่เกรดยี่สิบก็มีอยู่นะ เนี่ยยี่สิบบาทนะครับก็ทุกตลาดจะมีแหละแต่ว่า อ่าตลาดชั้นแปดพันทิพย์งามวงศ์วานก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นหลักร้อยขึ้นไปหกสิบ ขั้นต่ำห้าสิบหกสิบนะครับ ฝั่งโน้นน่าจะถูก น่าจะเป็น เอ่อเสื้อผ้าตัวละยี่สิบบาทนะฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นนะ ผมยังไม่ได้เดินไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินดู ตรงกลางไปก่อนนะครับ โอ้ร้านนี้เขา สุดจะ เป็น ของสะสมนะเนี่ย แพงนะครับนี่ไม่ใช่ถูกๆนะ กระเป๋าเจ็ดสิบนะครับ อันนี้มันจะเป็นกระเป๋าที่อยู่บน ของโกดังญี่ปุ่นหรือเปล่าเจ็ดสิบบาท ก็เป็นกระเป๋าใบเล็กนะครับ ตาของใช้จิปาถะต่างๆนะครับ โอ้แอร์เย็นจนหนาวนะท่านผู้ชมถ้าเดินนี่ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะ เสื้อผ้าหลักถ้าราคาหลักร้อยนี่คือแบบอย่างดีอ่ะ อย่างสวยอ่ะเนี่ย เนี่ยร้อยเดียว นะร้อยห้าสิบก็มีฝั่งโน้น เสื้อเชิ้ต แล้วก็มีพวกสูทพวกเสื้อยืดนะครับ นักเรียนนักศึกษามาเดินเยอะกันเลยนะ รองเท้า ผมเห็นรู้สึก ขอโทษ
พอเสร็จแล้วก็ไล่
อันนี้สิบบาทนะ เนี่ยครับบรรยากาศโดยรวมนะ กระเป๋าเอ้ยหมวก ด้านบนหลายราคาอ๋อ เขาติดตรงนี้ยี่สิบบาทไงหลอกเราซะได้เราก็นึกว่ายี่สิบบาทนะ คือราคา แตกต่างกันไปนะครับ หมวก อืมคนก็เริ่มเดินเยอะแล้วนะคือมันจริงๆแล้วมันมีสามวันอะศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับ ฝั่งโน้นอะคนเดินเยอะเลย คนเริ่มมาเยอะแล้ว เดินชิวๆไม่ต้องกลัวฝนไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ ตุ๊กตา มือสองนะ มือสองแล้วมือหนึ่งวะเนี่ยติดราคาตั้งร้อยกว่า บางทีมันก็เป็นตุ๊กตาแบรนด์ดังนะครับ อืมอันนี้ ของสะสม
ไม่ต้องขายรอพี่อ้อย
ตกใจเว้ย โอ้มาด่ากู พื้นที่ก็กว้างอยู่นะ ประมาณตลาดหนึ่งเลยอะนะเสื้อผ้าละราคาแปดสิบร้อยหนึ่งนะครับ เออพวกนี้เป็น ที่อบขนมปังอบ ผักยังเอามาขายข้างบนเลยนะเนี่ย เดินเข้าไปดูเสื้อผ้านะฝั่งโน้น อย่างพวกนี้สามสิบห้าสิบนะครับ ผลไม้ก็เอามาขายด้วยนะ คือ เรื่องของเรื่องอ่ะคือแบบ มันเป็น ตลาดมือสองนะครับแต่เป็นมือสองติดแอร์นะครับข้อดีของตลาดนี้ อ่ะเดินแล้วไม่ร้อนนะครับ อืมอันนี้มัน ตัวละเท่าไหร่อ่ะตัวละยี่สิบอ๋อ อ๋อตัวละยี่สิบครับหกตัวสองหกตัวร้อย เอ่อยี่สิบบาทนะครับฝั่งนี้รู้สึกจะคนจะแน่นเลย อันนี้สี่สิบบาทนะครับ ก็มีหลายเกรดนะครับสี่สิบ อันนี้ก็สี่สิบนะครับแล้วก็ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น โซนยี่สิบบาทนะครับทั้งทั้งหมดเลยนะเห็นติดป้ายเต็มเลย ก็จะเป็นเสื้อผ้าแนวเกาหลีนะ ประมาณนี้ ตัวละร้อยนะกางเกงยีน เนี่ยถ้าเป็นเกรดอย่างนี้สีนี้นะ ตัวละยี่สิบบาท ฝั่งโน้นรู้สึกจะถูกนะลุมกันเต็มเลย ซื้อห้าตัวแถมตัวหนึ่งอะตัวละยี่สิบบาท ขอดูหน่อย เนี่ย ยี่สิบบาทนะครับฝั่งนี้ โอ้คนซื้อเยอะเลย นะเนี่ยไม่ต้องไปไกลเลยครับ อ่าพันทิพย์งามวงศ์วานนะครับชั้นแปดนะยี่สิบบาทนะครับนี่
โอ้ท่านกามาเท
เสื้อผ้าตัวละยี่สิบบาท ซื้อห้าตัวซื้อร้อยหนึ่งแถมตัวหนึ่งนะครับ
อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อ
เดี๋ยวเราเดิน อืม ส่วนกางเกงนี้ห้าสิบนะครับ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นยี่สิบบาทนะครับเขาลือกันเต็มเลย ครับโซนนี้ก็เป็นโซนของเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้ามือสองประเภท กางเกงกางเกงยีนเสื้อผ้าเกาหลีนะครับ อันดับแรกเลยเริ่มต้นยี่สิบบาทนะครับ ฝั่งโน้นนะ ตัวละยี่สิบบาทเป็นประเภทเสื้อผ้าพวกเกาหลีมือสองนะแล้วก็แล้วก็กระเตื้องขึ้นมาก็ประมาณสี่สิบบาทนะครับสามตัว ร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของเสื้อผ้านะครับ ตลาด มือสองนะครับ ชั้นแปดพันทิพย์งามวงศ์วานนะครับผม ก็มีหลากหลายนะค้าเขาแต่ส่วนมากก็จะเป็นประเภทเสื้อผ้ากางเกงยีน กางเกงเสื้อผ้าพวกนี้เยอะ ของสะสมงานสะสมก็มีนะครับ คือคละเคล้ากันเลยอ่ะที่เนี่ยนะครับ
อยู่ตรงเสา เอ หนึ่ง
ที่แน่ๆมาเดินแล้วก็ไม่ไม่ร้อนนะครับ มี แอร์ เดินสบายๆมีของกินด้านข้างนะครับ ผมมาที่นี่ก็หลายรอบอยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสมาใน หลายๆครั้งนะครับ เป็นตลาดนัดติดแอร์บรรยากาศโอโถงเดินสบายแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนนะ ขออภัยนะครับหลุดมือ เนี่ย ผลไม้ก็มีขนมก็มีอยู่ข้างบนนะ ที่ผมเดินไปทางไหนนะผมเริ่มงงแล้ว เดินวนไปวนมางงแล้วเนี่ย ตรงนี้เดินมาหรือยัง น่าจะยังไม่เดินนะ
หมวกสามสิบบาทนะครับสุดใบนะครับสุดใบ
หมวกใบละสามสิบ เดินวกไปวนมาผมก็งงสถานที่นะท่านผู้ชม อ๋อ เมื่อกี้เดินมาตรงนี้แล้วนะ
เพราะว่าตอนเช้า ก่อนจะหยุด
เดี๋ยวเดินลัดไปทางนี้แล้วกันนะครับ มันหลายโซนผมก็เลยงงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้เดินไปทางไหนบ้าง นะ งงนะผมเดินไปเดินมาเนี่ย งงทิศงงทางแหละ ไปเดี๋ยวเดินมาทางนี้ เดี๋ยวหลงทาง คือถ้าประเภทเสื้อผ้าที่เป็นพวกกางเกงยีนอ่ะ มันอยู่ริมๆนะครับอยู่ริมๆขอบๆเลยนะ ตรงกลางก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนี่ย มาหรือยังเมื่อกี้ตรงเนี้ย น่าจะมาแล้วล่ะเมื่อกี้เนี่ยเดินมาตรงนี้แล้ว อ๋อนี่ก็ยี่สิบบาทนะครับ เหมือนตลาดทั่วไปนะแต่ว่ามันมีแอร์ มันไม่ร้อน ที่ผมเดินไปตรงไหนมั้งผมงง ผมเดินไปตรงไหนบ้างเมื่อกี้ บรรยากาศเดินสบายมากนะครับท่านผู้ชมคือไม่ไม่ร้อนเลยนะแอร์เย็นมากเลย รองเท้า เสื้อผ้านะครับ
นี่ดูจากตรงนี้ก็งานไม่งานไม่หมด เอาแหละไก่แม่แต่เล่นๆน่ะเราไม่ขายเสื้อไปไหน
ก็แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับ อยู่บนชั้นแปด ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานนะครับท่านผู้ชม ก็มาเดินได้นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็มีวันหยุดนักขัตฤกษ์เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้ามี วันหยุดทั่วๆไปนะครับ ตลาดนี้ก็จะมีเหมือนกันนะ เห็นเขาติดป้ายบอกว่า อาจะมีการจัดตลาดในวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะครับ
เออที่มัน